ไปทุกคนวันนี้จะพามาคาเฟ่ สวนกลางกรุงนะครับก็จะอยู่ที่ BTS พระโขนงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า <laughs> มันรู้สึกว่าจะลงฝั่งนี้แล้วก็ออกไปฝั่งด้านขวามือนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไร นี่ BTS พระโขนงนะครับ น่าจะออกทางออก 3-4 นี่แหละ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย สุขุมวิท 46นี่เดี๋ยวเราออกตรงประตู 4นี่แหละทุกคน นี่นอกจากว่าตรงนี้ถ้าเดินตรงไปด้านนู้นจะเป็น ตลาดพระโขนงนะครับ อ๋อ ตรงด้านข้างก็มี The Coffee Club นะครับ มีเป็นแบบเหมือนร้านอาหารอยู่ใกล้ๆด้วยนะ มันน่าจะเป็นศูนย์อาหารนะตรงเนี้ย แต่ว่าเราจะ ไปคาเฟ่ ป่านะ อ๋อนี่ เนี่ยเข้าไปในซอยเนี้ย ข้างหน้านี้หรือเปล่า ที่มันดูต้นไม้เยอะๆเนี่ย ซอยสุขุมวิท 46 นะครับ นี่นะครับทุกคนลงมาจาก BTS นะครับแล้วก็เดินเข้ามามันจะเป็นซอยสุขุมวิท 46 นะหลังจากนั้นเราก็เดินเข้ามาด้านขวามือตรงนี้ เป็นทางเล็กๆนะครับ เดินเข้าไปดูด้านในว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ามีเป็น ร้านคาเฟ่ ที่เป็นแบบเป็นป่านะ อยู่ใกล้ๆกับ BTS เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศแบบเป็นอย่างไรบ้าง อ๋อ นิดเดียว อ๋อน่าจะใช่เขาบอกว่ามันจะ ถ้ารั้วปิดถ้ารั้วคาเฟ่ปิดเขาบอกว่าให้บอก
เป็น
รปภ.ได้เลยเขาบอกงี้
ใช่
อ๋อนี่ไง โหยหาป่าเหรอ โหยหาป่า อ๋อมี อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเหรอโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาแต่ว่าไม่น่าใช่แล้วนะ นี่ไงใช่ไหม โอ้โห นี่ มี คาเฟ่อันนี้ก็มีคาเฟ่อันนี้ก็น่ารักนี่ มันคาเฟ่เล็กๆตรงนี้ก็น่ารัก นี่ไง เจอแล้ว ร้านคาเฟ่ของเราเนี่ย Bts อยู่ตรงนั้นเนี่ยหน่อยเดียวนะครับ เดินเข้ามาหน่อยเดียว ก็จะมีร้านอาหารเนาะมีร้านเขามีร้านอาหารเขามีอาหารด้วย เนี่ยมา Rawr Cafe open ไปเนี่ยเขาบอกว่าบอกพี่รปภ.ได้เลยเดี๋ยวเขาจะมาเปิดให้มี coffee มีอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะสังเกตมีต้นไม้ต้นมะขามมาอยู่ด้านหน้า <laughs> ทุกคนไป เข้าไป โอ้นู่น บรรยากาศ ดีมากอ๋อเขาเปิดอยู่นี่ไง ในป่า อ๋อ Naiipa Art Complex โอ้เดี๋ยวพาเดินดูฝั่งด้านนี้นะครับ อ๋อ ด้านนี้ก็มีเป็นร้านอาหารด้วย นี่ เดี๋ยวเราลองไปดู เดี๋ยวขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนนะครับ อ๋อเขาก็อาจจะให้เดินได้นิดๆหน่อยๆนะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงไปนิดนึงเลยครับ นี่ โอ้บรรยากาศดีมาก ดูฝั่งด้านนู้น มีเป็นแบบว่า ทางขึ้นนู่น ขึ้นไปถึงนู่นเลยนะครับ เนี่ยสามารถที่จะเดินเล่นเดินพักผ่อนต่างๆได้ มีอยู่บนต้นไม้ บรรยากาศดีอยู่ สวยดี ก็คือเดินได้เฉพาะแถวๆนี้นะเพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมอยู่นะครับ อาจจะได้นิดๆหน่อยๆนะ นี่ ฝั่งนี้เป็นทางร้านที่เรา ไปสั่งกาแฟนะครับ สวยดี เดี๋ยวลงไปด้านล่างดีกว่านะ เป็นป่า เป็นป่าเขาลำเนาไพร นี่อยู่ด้านข้างก็มี เฮ้ยนี่ที่นั่งตรงนี้ก็ดีนะเนี่ย แดดร้อนดี นี่อันนี้คือเป็นที่นั่งนะครับ Rawr Cafe นะครับแล้วก็ด้านข้างนี่อันนี้คือด้านในที่เราไปสั่ง เครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะครับ ด้านบนเขาก็จะมีเป็นแบบ ให้เดินเล่นด้านบนได้นู่นด้านบน นู่น เดินไปถึงด้านนู้นเลย อ๋อ นู่นยาวไปถึงนู่นฝั่งด้านนู้นจะเป็นที่จอดรถ ด้านนู้น นี่ได้มาแล้วอันนี้จะเป็นชาเขียว เย็นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นโกโก้เย็นนะ2แก้วอยู่ที่แก้วละ125 บาทนะทุกคน นี่ไป โกโก้เราจะกินเป็นชาเขียวเย็นนะครับ ถ่ายรูปก่อน <laughs> ก่อนกินต้องถ่ายรูปก่อน อย่างนะครับนี่ก็จะเป็นวาฟเฟิลแล้วก็ชาเขียวอยู่ด้านบนนะครับ นี่น่ากิน เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกินขนมก่อน Rawr Cafe ทุกคน อุ้ยฝั่งด้านนี้ก็สวย เดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วนะครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็น Bts พระโขนงนะครับ เดินนิดเดียวก็จะถึงละ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับที่พามาชมบรรยากาศนะว่าแบบใจกลางเมืองเนี่ยในกลางกรุงเทพมหานครก็ยังมีคาเฟ่ที่เป็นว่าป่าเขามีสะพาน มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะให้เรามาถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเราขึ้น ที่ Bts พระโขนงกลับกันดีกว่า มีอะไรกินอีกหรือเปล่า นี่อยู่ตรงสุขุมวิท 46 นะครับ เดี๋ยวเดินไปหน่อยเดี๋ยวก็จะถึง นี่ด้านนี้ก็มี เป็นแบบว่า คล้ายๆ ร้านอาหาร อันนี้ The Coffee Club นะครับ ข้าวต้ม นู่น โอ้ร้านอาหารร้านเขียง คาเฟ่อเมซอน เนี่ยเยอะแยะเลย นี่มีร้านอาหารอะไรเนี่ย น่ากินนะ เหมือนแบบอาหารญี่ปุ่นเลย ตอนนี้เราขึ้นมาบนBTS พระโขนงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับบ้านกันแล้วนะ มากินกันแค่นี้แหละ <laughs> ก็ถ้าใครสนใจก็ มาตามที่พามาได้เลยนะครับ นี่ BTS พระโขนง เจอกันในคลิปหน้านะครับ